ต้องมาไรเอง
หนึ่งนะ นะ
แต่คือโยง
โอ้
กลางไอ้ไปไอ้โน เวลาโรยละ
เขาเรียกอะไรนะยันมายันมาคลิก
แล้วแต่
อ๋อเขาเรียกยันมาคลิกนะครับรุ่นใหม่
ไอ้ตัวนัวให้ทำกองเลยเพื่อนไอ้
โอ
น้ำนก้เลย นุ่มนก
ปรางได้โลไฮนี่
รู้เรียกอ่ะ
โอ้ยันมาคลิกนะครับเคยเห็นไหมครับรุ่นรุ่นไหนนี่
เออ ดักอนโนเจออ๋อดักอนโนราอนโน อ๋อเรียกอ๋อ
อ๋อนี่ถังน้ำมันนะครับ แล้วสายกลับสายกลับใส่นี่ แล้วเคยกัดป้าเทือก โอ้แน่นอนแน่นอนนี่นะครับสายสายกลับนะ นี่ แล้วก็แกะไอ้นี่มาเทใส่นี่อีกนะครับ ปาด ซอซิ่งนะครับ นี่ ที เอฟ แปดห้านะครับ โอ้ เขาเรียกอะไรยันมาคลิกนะครับนี่ ปาด <laughs> โอ้ สุดๆเลยนะครับ นี่ โหดโหดสายโหดนะครับ เมนเมนโคโคปรับนี่ส้มให้เมนนี่ เมนโคปรับนี่ส้มเมน อามิซูโนเองเมน เอ้ย
ไอ้จอกคอละจะไรเลยลูก
แม่
ดักคอนั่นกันรอย พอดักคอโนลืมๆไปหายเอง ไอ้จัน
อาเองคอสโม
คอสโมมันสู้มันจะไรวะมันจะไร
เออเอง อันนี้อันนี้ปุ้ย
อันนี้จอคอ
บะต้องต้องแข่งจะแข่งปลาตู้เมน จะแข่งปลา
ไอ้จะปังหุขัน
และแข่งแข่งปลาตู้ โอตลาด โอ้
เอ้ยจะไปใส่ปังหุขัน
อ๋อ
โอ้นั่นนั่นนะนั่นนั่นคือโคลเดียวโคลโมอะไรแทนน่ะ
พี่เขาบอกว่าคันนี้แพ้แพ้มิซูนะดีพันโครงคอสโมนะ ไปไล่กันมาแล้วนะครับ
บ่ดักคอเองอันนั้นแซง
เนี่ย มาเลยมาเนี่ย
สองนิ้ว
ห้านิ้วเท่ากัน ไปวัดกับ มิซูนะ
ว่าไหนจอยมิดไหน
แต่แต่คันนั้นเสียแล้วเนาะ มิซูคันนั้นทิ้งแล้วนะครับแต่อันนี้ สามสิบปีได้เลยเนาะ
สามสิบกว่า
สามสิบหน่อยๆรุ่นแรกเลยยันมา พี่เรียกว่ามิน ใช่บ่ เน่มอยู่นะ ยังเน่มอยู่นะครับ
ตอนเรียกไงในจากบ้านแข่งดิ้งจากจากบ้านหม้อสั่ง
โอ้เกิน มันมันมีอยู่ไหมล่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ยนะทางไอ้ยาไปกินก็
ตะลุเลย
ก็มาหยอกอะไร ยอดตรีนะ
อืม
giờ lên bây giờ đây tôi bọc đùm này cái lên nó bọc tao à
ติดมัด
là nó cực rồi thì à cái ấy rong ai vẫn anh nhất đây nè
อ่า เออต่อใส่ตรงเลยโอ้ใส่กรอง
เลยnó rựa rựa vào rồi chín rồi bọc mãi luôn คือตอนตำลงตำนอง
แข่งแข่ง
เป็นไปธรรมดาได้ปังลง
จะไต่ปลาปลาสำคัญเลย
เออปอนนี่นละรักไอ้ปอนตรงนั้นมวยไอ้นอวัดแป้งไอ้
อ่า
นี่จังไรแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยเป็นนละตู้ก็เลยจิตแป้งนอนตู้
โอ้รู้เองโนขัดแย้งรักเศรษฐศาสตร์
เอออาจารย์เทียไว้ปอนนี่
เนาะไปลีลีลาลีลารักเศรษฐศาสตร์
วัดวัดมันไปวัดแป้งนะเนี่ยก็มาได้นะนน
เออบานาโนแอมัน
อ่ะเฮ้ยอาจารย์เป็นยังไงผมอาจารย์รู้อะไรรู้เลยนะป้องเรื่องอะไรใครจะเป็นพระบาท
เออ อันนี้ครูปรับนะไม่สู้เลยจะแข่งเนี่ยใส่เจ้าพระบาทเนาะเน่น
ผมสั้นไป บอรัวเยอะแล้วก็บอเรใส่เนินที่พองมองแล้วแต่แบบว่ายิงยังไง
ไม่รอด
ไปเจปนเร่งแท้มันก็เดิน กูเนินนานเลยหามาเนินพวงสมุทร
เม็ดวะ คุยถึงจะกอบอยู่นะเนินเนิน
เออจะชนะไอ้
ก็คืออะไรนะ
วัด
พุทธบาทเนาะ
แล้วไม่เนอพวงสมุทรต่างหากอาปากสวนสลาน่ะ
เหรอ อ๋อมันทางมันโหดเนาะ
ไอ้ไปหาเมียว่ะ ไปแล้วโหเออปนู
ไอ
ส่วนสัตว์แล้วหามันน่ะ
อ๋อ
ไป
โอ้อันตรายเนาะ
ว่างก็มาที่ว่างอ่ะคือให้ปล่อยเรียก
ไปเต็มที่เลย
ไปรักกี่ซองได้ไปเลย เพื่อไปพ้นห้อยนะไปเลย
อ่าอ่าอ่า
ลองปล่อยแม่นะไปในจอจำนะ
เต็มที่ แปดสิบวะเนาะ
แต่ตบเจียงนะคิดใจ
เออ
มันพวงสมุดไอ้ไงแก
โหดสายโหดสายโหดนี่
รวย
สายโหดของแท้นะครับ
ไว้
<laughs> ไปไป
แล้วได้โง่ก็ไอ้ไว้ตุ้ม
โอ้ และตูงยังนะใส่เนิน
ตรงนี้ก็ได้นะ
สายโหดนะครับ โหดจริงๆนะครับ เอ้ยขับขนาดนี้ยังยังทนนะครับ เป็นยันมารุ่น เอ็ม แปดห้านะครับ นั่นดูสไตล์